สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคนรู้จริงค่ะประจำวันศุกร์ที่ 24 กรกฎาคมนะคะวันนี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับนะคะท่านอดีตนะคะสสนะคะท่านอำนวยคังผาอดีตสสจากจังหวัดลพบุรีนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ
และอีกหนึ่งท่านนะคะท่านอดีตสสนะคะท่านสสสมคิดเชื้อคงนะคะจากอุบลราชธานีสวัสดีค่ะเจ้าของผลงานหนังสือด้านหน้านี้เองนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ตัวดิฉันเองได้มีโอกาสมาร่วมจัดนะคะกับท่าน
ไม่ค่อยได้เจอกัน
เราไม่เจอกันนะคะเมื่อสักครู่หลัง
ไม่เจอกัน คลาดกันไปคลาดกันมา
<laughs> เรียกว่าหลังไมค์แอบลำพึงถึงกันว่าคิดถึงจังเลยนะคะ
ไม่ค่อยได้เจอ
ปกติเราจะเจอกันในสภา
ผมใช่เจอกันในสภาแล้วประชุมพรรคบ่อย
ค่ะแต่ว่าท่านก็ยังเข้ามากรุงเทพมา
เข้า มาทำงาน
เจอพี่น้อง
เจอพี่น้องด้วยแล้วก็
ค่ะ
สื่อแบบคุณลีเนี่ยนะฮะดร.ลีลาวดีผมก็เจอทางทีวีเอา
ครับ
ท่านอำนวยก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ
ครับพวกเราก็ติดต่อกันอยู่ตลอดนะครับทางใจ
เจอกัน ใช่
ทางใจ
นะครับเพราะว่ามันอยู่ห่างกันอย่างท่านสมคิดก็อยู่จังหวัดอุบลเงี้ยอ
ใช่
ค่ะ
ย่างผมก็อยู่ลพบุรีเงี้ยอย่างดร.ก็อยู่กทมเนี่ยนอกจากจะมีการประชุมบางสิ่งบางอย่างครับที่จะมา
ค่ะ
เขาห้ามประชุมด้วย
พบกัน อย่าง
ค่ะห้ามเกิน5 คนใช่ไหมคะ
แต่เรามากัน 3-4 คน
ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้เราเลยได้มีโอกาสนะคะถือว่า
ได้มาพูดคุยกัน
ค่ะเจอด้วยความคิดถึงนะคะก็อยากจะเรียกว่าเรียนไปถึงเรียกว่าท่านผู้นำนะคะก็หวังว่าคงจะเปิดโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาสนะได้พูดคุยจริงๆท่านก็ เท่ากับวันนี้วันศุกร์เนี่ยปกติท่านก็จะต้องใช้เวลานะซึ่งก็เป็นเวลาของเรา
เราพูดต่อท่านนายก
ค่ะเพราะฉะนั้นนี้
รายการเราออกหลัง
<laughs> หลายคนก็บอกว่าโอ้นี่เนาะ แต่ไม่เป็นไรรายการของเราคนรู้จริงนะคะก็นำสาระนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม ท่านสมคิดคะท่านอำนวยคะเมื่อ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณวันอังคารนะคะก็มีข่าวซึ่งหลายๆคนก็ได้ติดตามทางหน้าหนังสือพิมพ์นะคะก็ทำให้เห็นว่ามาตรฐานของสื่อไทยหลายฉบับนะคะหลายสื่อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะวันนี้นะคะในฐานะที่เป็นคนรู้จริงนะคะแล้วก็บังเอิญว่าตัวดิฉันเองนะอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะคะเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีเรียกว่าตัวแทนของกลุ่ม ญาติธรรมหรือจะเรียกว่ากลุ่มกัลยาณมิตรหรือว่าลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะคะเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายก็เดินทางไปที่ศูนย์ราชการนะคะไปยื่นหนังสือนะคะขอร้องนะคะให้มียุตินะคะในเรื่องของการนำคดีเก่านะคะกลับมาลื้อใหม่โดยที่เขาก็ล่ำลือกันว่าจะใช้มาตรา 44 นะคะเพื่อมาจัดการกับพระสงฆ์องค์เจ้านะคะก็จะทำให้เห็นว่าวันนี้ก็เลยเอาภาพมาให้ดูเลยนะคะว่าภาพที่เห็นนะคะจากในภาพที่หนังสือพิมพ์บางฉบับที่ถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ระดับแนวหน้าของประเทศบอกว่ามีพระแค่100รูปนะคะคนก็ประมาณสัก200คนนะคะจากที่สังเกตด้วยตาเนี่ยค่ะจะเห็นว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยจำนวนพระเท่าที่สัมภาษณ์มานะคะว่าเอ๊ะมากันเท่าไหร่เขาบอกพระเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าพันนะคะส่วนสำหรับสาธุชนเนี่ยที่วันนั้นไปเนี่ยก็บอกไม่ต่ำกว่า 2,000 รวมๆเนี่ยนะคะกะด้วยสายตาอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะถ้าเกิดใครเคยไปที่ศูนย์ราชการจะเห็นว่าเต็มทั้งพื้นที่เลยนะ
ใช่ใช่กว้างมากฮะ
ค่ะอันนี้จะเห็นว่าแทบจะไม่มีที่แบบว่าที่นั่งเลยนะคะยืนกันหมดนะคะก็เดินทางไปเพื่อที่จะไป แจ้งนะคะกับทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะขอให้มีการ ระงับนะคะในเรื่องของ ผู้ร้องนะคะก็คือ หลวงปู่อิสระอะไรเนี่ยนะคะ <laughs> ไปยื่นหนังสือนะคะบอกให้มาจัดการนะคะกับพระ
พระสุวิทย์พระสุวิทย์
ค่ะซึ่งจริงๆหลายๆคนก็มีความกังวลจริงตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะจริงๆเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศไม่ทราบเรื่องเลยแต่ว่าเห็นในแมสเสจนะคะก็เอ๊ะเห็นบอกว่าจะมี นะคะก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโดยนำเอาคดีเก่านะคะซึ่งคดีเก่าหลายๆคนก็ยังงงๆสงสัยว่าเอ๊ะคดีอะไรนะคะเรียนอย่างนี้ค่ะได้จากการสอบถามข้อมูลที่แท้จริงนะคะก็พบว่ามีญาติโยมเนี่ยค่ะที่เข้าวัด เห็นหลวงพ่อเนี่ยสร้างคนนะคะสร้างพระให้เป็นพระนะคะเป็นพระแท้พระดีก็เกิดจิตศรัทธานะคะอยากจะถวายที่เพื่อให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะคะได้นำเอาที่เนี้ยไปสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมคราวนี้เวลาจะนำถวายเนี่ยนะคะด้วยความที่ศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยตั้งใจถวายให้หลวงพ่อคราวนี้ก็มีคนไปร้องนะคะบอกว่าอ่ะถวายให้พระได้ยังไงถ้าถวายต้องถวายให้วัดนะคะก็เกิดเป็นคดีขึ้นมาหลวงพ่อเองก็เห็นว่าอ่ะถ้าเกิดจะเป็นคดีกันถ้าอย่างนั้นก็หลวงพ่อก็คืนให้กับวัดนะคะคือเจตนาของผู้ให้นะคะก็คือตั้งใจจะให้กับพระนะคะซึ่งก็มีคนไปร้องว่าให้กับพระไม่ได้ต้องให้กับวัดหลวงพ่อก็บอกถ้าอย่างนั้นก็คืนให้วัดแต่หลายหลายคนก็ไปแปลสารนะคะบอกว่าไม่ใช่ถ้าอย่างนี้ก็เข้ากับว่า พระเนี่ยโกงที่วัดไปแล้วโกงจากวัดแต่จริงๆต้องถามว่าผู้ให้นะคะคือผู้ให้เนี่ยเจตนาก็คือต้องการถวายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เด็กจริงๆขึ้นลงขึ้นศาลกันมาอย่างยาวนานนะคะถ้าใครติดตามหรือว่าพอจะนึกภาพออกนะคะประมาณปี 2542 นะคะคดีนี้ก็ถือว่าข่าวดังพอสมควรหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็เท่าที่ทราบนี่คืออัยการก็ถอนเรื่องไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็พบว่าขาดเจตนา
คืออย่างนี้นะเรียนดร.ลีลาวดี เรื่องพระเนี่ยนะท่านอำนวย
ครับ
ค่ะ
ผมเองเนี่ย คนมันเหมือนว่า ไม่อยากเข้าไปแตะต้องเรื่องนี้ทีนี้มีคนดันเข้าไปแตะ
อืม
เรื่องการปฏิรูปสงฆ์ ผมเห็นด้วยในการปฏิรูปแต่ไม่ใช่ว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันจะไปนั่งปฏิรูปอยู่
ค่ะ
2-3 คน ปฏิรูป ก็ได้แต่ต้องให้คณะสงฆ์นั้นเข้ามาเป็นกรรมการ
อืม
มหาเถรสมาคมต้องเห็นด้วยพระผู้ใหญ่ก็ต้อง
ค่ะ
ส่วนไหนก็ตั้งเข้ามา
ค่ะ
เพราะนั้นไม่ใช่ปฏิรูปแล้วหยิบกลุ่ม 3-4 คนไปนั่งปฏิรูปสงฆ์อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกัน เรื่องวัดพระธรรมกายเนี่ยมันนานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็โดยเจตนาเนี่ยมันก็จบกันไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยแล้วก็ติดข้องหัวใจว่าคนเสนอเนี่ย พระสุวิทย์เนี่ย
ค่ะ
เสนอให้ใช้ม.44 จัดการโยนเผือกให้นายกเผือกร้อนๆเนี่ยโชคดีเดชะบุญอีกแล้ว นายกไม่เล่นด้วย
อืม
นายกประยุทธ์ไม่เล่นด้วยเรื่องของพระเป็นเรื่องของความศรัทธาเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของบุคคลเพราะนั้นท่านไหนศรัทธาวัดไหนผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติเขาศรัทธาจะมอบที่ดินให้หรืออะไรก็แล้วแต่ผมมองว่า
ค่ะ
วงการพุทธศาสนานั้นน่ะถ้าจะไปรูปจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ว่ากันแต่ต้องพระต้องเข้าไปมีส่วนร่วม
อืม
ไม่ใช่ว่าให้อีกฝั่ง ไปพูด เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมก็พูดถึงพระสุวิทย์เลย
ค่ะ
ใครเรียกหลวงปู่ผมไม่เรียกอ่ะ พระสุวิทย์เนี่ยจับช่วงถึงท่านสมเด็จวัดปากน้ำ
อืม ค่ะ
ผมเองก็อ่านข่าวแล้วได้แต่เศร้าใจ ด่ากระเทียบกระทั่งไม่สมเลย
อืม
ว่ากระทั่งกรรมการเถรสมาคม อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นก็เรื่องจะปฏิรูปมันก็มาเกี่ยวพันตรงนี้แหละ ตรงวัดพระธรรมกาย
ครับ
เราไม่ได้ขัดขวางเรื่องปฏิรูปนะท่านอำนวย
ครับ ครับ
นะเพียงแต่ว่าปฏิรูปนั้นในวงการพระไม่ใช่ว่าโอ้พระต้องย้ายทุก5
อืมค่ะ
ปีเจ้าอาวาสต้องเปลี่ยนผมบอกไพบูลย์ไปบวชเนี่ยลองไปบวชเนี่ย
อืม ค่ะ ศีลห้าข้อน่าจะไม่ครบด้วยนะคะ
คือ
คือ
ไปบวชสิ
บวชไม่ได้ค่ะ
ครับ ที่เรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องที่มีประชาชนยกที่ให้วัดเนี่ยผมเนี่ยขอยกตัวอย่างผมแล้วกัน
ค่ะ
ผมเนี่ยสร้างวัดคือวัดโชคอำนวย
อืม
ที่ไหนท่านครับ
วัดโชคอำนวยที่ตำบลดงบรูมที่ลพบุรีอำเภอโคกสำโรง
ลพบุรีป่ะคะ
อำเภอโคกสำโรงนะ
ผมยกที่ดินให้ 22ไร่นะ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วย
คือผมยกที่ดินให้เราก็ต้องระบุว่าเจ้าอาวาส
อืมค่ะ
เจ้าอาวาสคือเป็นพระ เราไม่ใช่ระบุในกในขอเรายกให้เจ้าอาวาสที่ดูแล
อืม
ที่ดินนั่นน่ะต้องยกให้วัดเพราะว่าต้องมี
อืม
การบวชการอะไรถึงจะยกให้เนี่ยผมเนี่ยเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นตามที่
อืม
วัดธรรมกายเนี่ยรับในเรื่องที่ดินเนี่ยถูกต้อง
อืม
คือเป็นรับในเป็นเจ้าวาดวัด
อืม
เป็นพระภิกษุสงฆ์ตำแหน่งพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะคือตำแหน่ง
ก็เป็นตำแหน่งเจ้าอาวาส
คือหากท่านสึกไปอย่างนั้นไปอย่างหนึ่งแต่ท่านยังอยู่เป็นพระเนี่ยถือว่าเป็นที่ของส่วนสงฆ์
ค่ะ อืม
ที่ดินเป็นส่วนของสงฆ์
ค่ะ
คือตำแหน่งเนี่ยสมมุติท่านสึกไปก็มีพระองค์ใหม่มาก็ตำแหน่งเจ้าวาดวัดธรรมกายนั่นแหละที่ดินพระสงฆ์
ก็ เป็นของเจ้าอาวาสอยู่ดี
อืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นที่ดินคนบอกว่ายกให้พระ เป็นเรื่องเข้าใจผิดผมเนี่ยเป็นยกตัวอย่างเนี่ยเรายกที่ต้องยกให้เจ้าวาด
ก็อย่างคดีที่บอกขาดเจตนา
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นได้ชัด
คือเรื่องนี้ชัดเจนเพราะนั้นอยากจะเรื่องนี้ไม่อยากจะให้มัน
มันขยายวง
ขยายวงต่อไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของสงฆ์เป็นที่ศรัทธาตามที่ท่านสมคุปพูดเนี่ยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสั่งของคสช.พูดว่าชัดเจนนะครับคสช.ใช้คำสั่งที่
อืม อืม
63 ลงวันที่ 13 มิถุนายน
อืม
นะครับ 57 เนี่ยคือให้องค์กรอิสระไม่ว่าปปช.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ศาลปกครองอะไรทั้งหมดนะครับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยลดความขัดแย้ง
อืม
เพื่อที่จะให้มีความเชื่อมั่นนานาประเทศให้มีความเชื่อมั่นประเทศไทย
ห้ามไม่สัมภาษณ์ห้ามให้ข่าวในทางที่ขัดแย้ง
ค่ะอืม
คือตรงนี้
ด้วยนะ
ค่ะอืม
ผมว่าคือในครับใน
คำสั่งข้อนี้
อืม
ขณะนี้เพราะฉะนั้นเราฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะให้สร้างความสามัคคี
ค่ะ
เรื่องอะไรที่มันแล้วไปเนี่ยที่มันจบไปไม่อยากให้มันขุดคุ้ยขึ้นมาอีก นะครับมันเพิ่มยิ่งเพิ่มความขัดแย้งเกิดขึ้นในเมืองไทยของเรานะครับอันนี้เพราะฉะนั้นผมสรุปว่าในเรื่องยกที่ให้วัดเนี่ยผมยกตัวอย่างต้องยกให้เจ้าวาด
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ทำมาแล้ว
อืม
ครับทำมาแล้วไม่ผิดผมยืนยันนะครับผมจะทำตัวอย่างให้มาเห็นว่าผมเนี่ยยกที่ให้ทั้งผมทำวัดมา2วัดนะ
ค่ะอืม ค่ะ
วัดภูม่วงกับวัดโชคอำนวยผมทำวัดมา2วัดนะครับ
อืม แหม นี่อานิสงส์นะ
ครับ
มีที่แถวบนมั่งไหมครับ
คะก็เลยส่งผล
นะไม่มี
อ๋อได้ไปยกที่แถวบ้านผมหน่อย
ค่ะ
ท่านอำนวยท่านทำบุญเยอะท่าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทำบุญเยอะที่เยอะ
ก็ คือเรียกว่าช่วงนี้นี่จริงๆถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยนะคะก็ต้องถือว่ากำลังใกล้เข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษาจริงๆ
ครับ
ใช่
ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็น่าจะทำให้เกิดจิตศรัทธาต่อการที่
ครับ
พุทธศาสนิกชนจะได้แบบเบิกบานใจเข้าวัดปฏิบัติธรรมแต่เราก็พบว่าหน้าข่าวเนี่ยบางทีแบบอ่านไปเนี่ยชาวพุทธเองก็จะเจอปัญหาเมื่อวานดูข่าวก็มีพระถูกอุ้มใช่ไหมคะถูกอุ้มไป
ฮะฮะ
แล้วก็ถูกฆ่าตายปุ๊
เจอแต่รถ
ใช่ค่ะเจอตอนนี้เจอศพแล้วด้วยแล้วก็บอกว่า
เจอแต่รถ เจอศพแล้ว
เอาเงินบริจาคไปอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าด้วยรายละเอียดก็จะพบว่าเดี๋ยวนี้จิตใจคนก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนะคะเพราะว่าทำให้เราเห็นเลยว่าแผ่นดินพุทธแผ่นดินสงฆ์แผ่นดินไทยเราเนี่ยนะคะซึ่งเราปกติเนี่ยจะอยู่กันอย่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยเดี๋ยวนี้รู้สึกจิตใจ ของพี่น้องประชาชนอาจจะแบบดุเด็ดเผ็ดมันมากขึ้น
วง
นะคะ
ดึงวงการของพระเข้ามาสู่ระบบการเมืองเนี่ยมันผมว่าไม่ถูก
ค่ะ
ครับผมว่าต้องน่าจะยกไว้สักส่วนหนึ่งครับ
นะครับ แล้วก็หน้านี้ เดือนนี้จะเข้าพรรษาแล้ว
อืม ใช่ค่ะวันที่ 30
เข้าพรรษาวันที่28 29 30เนี่ย
ค่ะ
ผมชวนพี่น้องทั้งประเทศนะฮะ บ้านผมก็แห่เทียน
ที่อุบลจัดใหญ่เลยค่ะ
ที่อุบลนี่เป็นประเพณีเรียกว่าก่อนใครเพื่อน
ครับ
ค่ะ
ตอนหลังๆก็จัดเยอะฮะที่สุพรรณที่โคราชที่อะไรก็จัดเยอะแต่ว่าอุบลนี่เป็นต้นแบบของ
อืม
แห่เทียนทั้งแกะสลักทั้งติดพิมพ์
อืม
เชิญชวนพี่น้องนะครับประชาชนทั้งประเทศที่ชมรายการถ้าท่านมีเวลาไปกราบพระไปดูชมงานแห่เทียนที่อุบล
ค่ะ
28 29 30แต่เขาเริ่มมาแล้วเทศกาลเขา
อืม
มีเริ่มมาแล้วครับแต่ว่าจะแห่29 30นี่แหละครับ
อืมค่ะ
ก็เชิญชวนครับหน้าเข้าพรรษาแล้วไปร่วมกันทำบุญ
ค่ะ
ก็จะมาขัดแย้งเรื่องพระเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ ขอว่าให้หยุดหน่อยอย่างที่ท่านอำนวยพูดอะ
เขาเรียกอะไรนะขอบิณฑบาตนะคะ
ครับ
<laughs> ให้
คือ
ค่ะ
หยุดหน่อย
ทุกคนเนี่ยนะครับคือเรานับถือศาสนาพุทธของเราเนี่ย
ใช่
คือผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามศีลห้าหากทุกคนเนี่ยมีศีลห้าครบเนี่ยผมคิดว่าบุคคลเหล่านั้นจะเป็นคนสมบูรณ์ที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าการที่หลายท่านที่พูดในเรื่องของศีลห้าทั้งหมดนะอยากให้นำมาปฏิบัติ
อืม
ผมเชื่อมั่นถ้าเกิดว่าทุกคนนำปฏิบัติแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนทุกคนก็จะอยู่ดีมีสุขและประเทศชาติของเราจะมีความมั่นคงนะครับดังนี้ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับที่จะวันใกล้วันเข้าพรรษาแล้ว
ค่ะ
นะครับคือช่วยกันสร้างความดีนะครับปฏิบัติศีลห้าให้ครบ
อืม
นะครับผมเชื่อมั่นถ้าเกิดว่าจะนำพาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก้าวหน้าต่อไปผมเชื่อมั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านใดนะคะสนใจอยากจะไปร่วมงานแห่เทียนนะคะที่จังหวัดอุบลก็เดินทางไปได้ไปพบกัน
สะดวกสะดวกครับ
นะคะเดี๋ยวนี้เดินทางบินถึงเลย
เครื่องบินโอ้ ถ้าท่านไปเครื่องบินก็ไม่แพงฮะ low cost air มีวันหนึ่งตั้ง
ค่ะ
14-15 เที่ยว
โอ
มีทุกชั่ว
อืม
้
โมง
ค่ะ
ท่านจะไปจะกลับมีทุกชั่วโมง
ลพบุรีมีจัดแห่เทียนอะไรด้วยไหมคะ
ไม่มีครับทุกวัดครับมีครับครับ
มีนะคะแต่จริงๆปกติทุกวัดก็จะจัดงานอยู่แล้วค่ะ
ทุกวัดก็มีฮะทุกวัดก็มีทุกวัดก็มี
ครับ
ค่ะแต่ว่าตัวเลขที่น่าตกใจนะคะเราพบว่าตัวเลขของคนไทยนะที่เข้าไปสู่เรียกว่าเป็นนักดื่มหน้าใหม่เนี่ยจำนวนเนี่ยมากขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมาเราจะมีการรณรงค์เรื่องของการเอาสถานบันเทิงให้ไปอยู่นอกเขตสถานเรียกว่าโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เลยขออนุญาตนะคะนำสื่อเพื่อจะขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะว่าพรรษานี้เลิกเหล้าเถอะนะคะก็เป็นสื่อดีๆนะคะที่อยากจะขออนุญาตนำเสนอและประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเรานะคะค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
บุตร ธิดา ภรรยา มารดาปัญญาพิเศษห้าให้ห้าให้
นะคะเป็นเรียกว่าสื่อจากสสส
อ้าว สื่อแบบไหนอสสสนะฮะ
นี่อยากเติม
นะคะ
นี่รายการคนรู้จริงนี่มาแปลกนะวันนี้
สักนิด อยากเติมให้นิดหนึ่งเขาบอ
ปกติ
ค่ะ
กว่าศุกร์เมา
สุกเมา
เสาร์สวด
เสาสวด
อาทิตย์เผา
โอ้โห
นะครับนี่คือบางคนส่วนราชการเนี่ย
ค่ะ
ศุกร์ก็เมา
อืม
พอศุกร์เมาก็ขับรถไปเนี่ย นะครับก็
โอ้ ประสบอุบัติเหตุนะ
เขาเรียกว่า อุบัติเหตุเมาเพราะเมาอ่ะเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ศุกร์เมาเสาร์สวดคือถึงในเมื่อตายแล้วศุกร์ตายแล้วก็ไปต้องไปสวดศพนะ
อืม
ต้องระมัด
แล้วก็ วันอาทิตย์เผา
อย่างเงี้ย อย่างนี้เราก็สนับสนุนเลิกเหล้าแต่เพื่อน
ค่ะ
ครับเพราะ
ค่ะ
ผมไม่อย่างนั้นนะบางคนเพื่อนผมอยู่ที่นู่น
ค่ะ
ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลา
โอ้โห
ยาวเลย
ดูไม่ค่อยจะก้าวหน้าทางอาชีพเท่าไหร่
ดูไม่ค่อยจะก้าวหน้าทางอาชีพแล้ว
ใช่
แต่จริงๆต้องบอกว่าอดีตสสแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ทางด้านนี้นะคะเพราะว่าบอกว่าเท่าที่เคยพูดคุยกันบอกบางทีนอนๆอยู่ตีสามตีสี่กิ้งมาละ
ทาง ใช่
เมาไปโดนจับบ้างตีกันก็ต้องมาตามสสไปช่วยประกันตัว
ใช่
นะคะ
ตอนนี้ช่วยไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
กฎหมายแรงมาก
ผมเขียนไว้หน้าบ้านผมเขียนไว้
ตรงนั้น
ค่ะ
ตลอดว่าเรื่องเหล้าเนี่ยนะ
ค่ะ
คือเหล้าเนี่ยมันบางคนนะ กินหน้าบิดหน้าเบี้ยวยังอยากกินกันไปอีก
โอ้ค่ะ
กินยากอยากทำแถวบ้านนอกก็กินเหล้าเถื่อนเหล้าเถื่อนก็มีเหล้าขาวก็มีอะไรเงี้ย
ค่ะ เหล้า 40 ดีกรีอย่างนี้นะคะ
ครับ
ผม
อืม
กินหน้าบิดหน้าเบี้ยวก็ยังกินไป
เรียนท่านอำนวยนะผมไม่เคยช่วยนะคนที่โดนเป่าแล้วก็
ครับ
ผมพูดเลย
อ๋อ
ครับ